ครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอานในอนาคตกาลนี้เถิด สาธุนะครับ เอาลงเอาพระลงรักปิดทองมาดีกว่าวันนี้ ทำบุญใส่บาตรนะเช้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เรื่องของเรานี่แหละ ไม่ได้ทำอะไรเช้าขึ้นมาก็ทำบุญตักบาตร บำรุงพระศาสนาอาว่ากันไปนะ คนเราก็มีเท่านี้แหละครับชีวิตบั้นปลาย หลักของมนุษยชาตินะเขาบอกว่านะ ผู้สูงวัยเนี่ยหกสิบปีนี่ก็ถือว่าโอเคนะ อายุมาก เขาให้พักผ่อนแล้วนะ แต่บางคนก็ยังฝืน ฝืนชะตากรรมฝืนชะตาตัวเองฝืนชีวิตฝืนทุกอย่างอะ ว่าฉันยังทำได้ฉันยังเก่งฉันยัง แต่หารู้ไหมว่านะ มีแต่โรคภัยไข้เจ็บทั้งนั้นแหละครับเพราะว่าร่างกายเรา ทำมาเยอะแล้ว หกสิบปีนี่ถือว่าเหนื่อยแล้วนะฮะนี่ก็ เราต้องหยุดพักผ่อน กันบ้างนะครับ เป็นห่วงเพื่อนๆนะพี่ๆนะครับที่เรา ร่างกายที่ อยากจะให้พักผ่อนกันพรสงฆ์ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ หันมาศึกษา ดูพระกันดีกว่าเนี่ยสบายสบาย <laughs> เอาวันนี้จะให้ดูพระแปลกๆสักสององค์เนี่ย เฮงนะเฮงนะเฮงนะ <laughs> เฮงแล้วก็รวยด้วยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะได้ชมกันนะวันนี้นะ ของเรามีของดีถึงได้กล้าโชว์ นะครับนี่สมเด็จเขาทำไว้ดีมาก พระศรีนะวันนี้เอาพระศรีให้ชมกัน <laughs> ไม่เอาแปลเรียกผิดเรียกพระศรีก็เรียกพระโรงรัก ปิดทองว่างั้นนะเอาเนี่ย พระสงฆ์ก็จัดแบบ ก็อย่างนี้แหละครับมันก็เป็น ความสุขของมนุษย์อายุมากๆอย่างเรานะครับอ้าว เขาลงสวยนะทองเนี่ย นี่ตามคำเรียกร้องนะ คำเรียกร้องจากเพื่อนๆนะ พี่ๆเลยนะที่ที่โอ้พรสงฆ์ ขอบใจนะหลายที่ที่ซื้อกันไป บูชากันไปเอาผมให้จริงๆนะผมไม่หวงใครหรอก แต่ในราคาที่ผมพอใจจะให้นะ บอกก่อนนะ เออท่านเอง บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้งี้ผมไม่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 รู้นะ แต่ว่าพรสงฆ์ให้ก็คือให้ ตามใจพรสงฆ์อะ ครับเพื่อนที่เคยได้บูชาไปแล้วก็เยอะนะ ซื้อไปมันก็แถมไปละผมไม่ได้เอามากอะไร ดีไม่ดีก็แถมสององค์สามองค์ นะ เออ จัดไปเรื่อยๆนะครับอ้าวเดี๋ยว ชมพระสีอ่าวันนี้ สวยงามอ่าหนึ่งองค์ผ่านไป เอาดีเลยเอานี่พระเบิกเลิกกันเลยปฐมฤกษ์เอาเนี่ยเนี่ย ข้างหลังนะ มีตาอะไรเอ่ยเดี๋ยวดูนะ สวยจังเลยนะอ่าเอาละครับเนื้อนี่ยังกระหยกเลยหินหยก หลังนี่อ่ามีตาเดชในรัชกาลที่ห้านะ เขาบอกอยู่แล้วทำในรัชกาลที่ห้าสี่ห้านะ ครับอ่าดูนะ สวยจริงๆเหรียญรัชกาลที่ห้าเลย เอา เอาเฮงเฮงเฮงกันแล้วกัน ตรงนี้เฮงนะ <laughs> ครับเนี่ย เพื่อนขอมาผมมาจัดให้ เพราะมีหลายสไตล์เพื่อนเรา เออนี่นี่เฮงนะ อ่าดูนะข้างหลังนะ เอาเฮงเนี่ยภาษาเดชเนี่ย เนื้อเนี่ยเป็นทองสตะโลหะนะผสมนะผสาน เฮงแล้วก็มารวยเดี๋ยวดูรวย แต่มันแปลกมีแปลกนะอ้าวรวยเดี๋ยวดูรวย <laughs> นะครับ อารมณ์ดีเมื่อวานวันพระนะ วันพระผมหยุดถ่ายทำหนึ่งวันเพราะว่า ตั้งจัดอธิษฐานไว้นะ เราต้องต้องหยุดวันพระ เพื่อเป็นการนะชำระจิตใจทำบุญตักบาตร ทำใจให้สว่างไสว ทำใจให้บริสุทธิ์ถือรักศีลห้าไม่ได้ถือศีลอุโบสถนะถ้าเข้าพรรษาว่าจะไปถือศีลอุโบสถ รวยเห็นไหมล่ะเฮงแล้วก็มารวย โอ้ใครได้ไปเนี่ย บอกให้เลยนะ โคตร สุดยอดเลยนะ โคตระเลยก็แล้วกันนะนะเอาเรียกว่ากันกง โรงรักปิดทองดูทองท่านดูเอานะ ทองนี่เก่าขนาดไหนนะอ้าว เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ก็ทำให้เก่าได้โอ้ยเก่ายังไงก็ไม่เก่าสู้ของเก่าธรรมชาติเขาไม่ได้ ลงรักปิดทองอ่าดูท่านดู แต่ละองค์นะดูนะเอานี่ลงรักปิดทอง อ่าท่านที่ โทรมาซื้อพระขาวๆนะผม ได้กันไปแล้วนะคนละองค์สององค์ท่านที่ยังไม่ได้อย่าคิดอย่าไป เครียดอย่าไปอะไรนะ เพราะว่า ท่านที่ได้ไปแล้วก็พี่อะไร พี่สุเทพโน่น นครราชสีมาได้ไปนะเนื้อขาวนะ บอกให้เลยนะราคา ไม่ต่ำกว่าหมื่นบาทอ้าวให้ไปแล้วหนึ่งองค์ แถมให้พี่องค์นะพี่สุเทพ จังหวัดนครราชสีมาขอบพระคุณท่านมาก แต่อีกคนนึงอยู่ทางไหนมาโทรมาไม่รู้ต่อรองกันยังไม่ได้ แต่ผมไม่รู้นะผ่านไปแล้วผมก็ผ่านนะผมไม่มาซีเรียสหรอกครับ อ้าวนี่พระลงรักปิดทองนะเก่าเก่านะ โอ้โหสวยจริงๆ ทองเก่ามากนะ นะ พี่สุเทพอำเภอสูงเนิน พระส่งไปแล้วนะตังโอนเข้าบัญชีมาแล้วเรียบร้อย กดเอามาใช้แล้วนะ พระเนื้อขาวนะแบ่งไปองค์แล้วนะเหลือไม่กี่องค์นะ ไม่รู้ท่านถูกใจผมก็ให้แหละ ไอเราประเภทใจดี <laughs> นะครับ ผสมนะเขาเรียกว่าสินไหมสินไหมดีๆมันก็โอเคนะนะไม่ว่าอะไรทั้งนั้นได้กัน ซื้อต้อง คนให้บูชาคนเช่าทางวัดจะไหมก็ต่อรองราคาเขาก็ไม่ได้เขาเปิดราคาไป ออกเหรียญมาเนี่ยเหรียญละสามพันห้าพันไปต่อรองราคาไม่มีได้ เท่าไหร่เท่านั้นนะ พระใหม่ๆแท้ๆเนี่ยเอาว่ากันตรงๆของเราที่พระตั้งสมัยรัชกาล ที่สี่ที่ห้าแล้วเนอะเอาว่ากันตรงๆ เนี่ยดูต้นรักเลยเนี่ย เราก็เปิด แต่ราคาถูกๆที่สี่ที่ห้าย้อนไปเท่าไหร่กี่ปีแล้วนะเอาเดี๋ยว เอาเดี๋ยวตั้งคิดเอาแล้วกัน สองพันสี่ร้อยสี่อ่ะเจ้าประคุณเอ้ย จนสองพันสี่ร้อย สิบห้านะเอา ครับเนี่ยดูตัวรักเอาดูพระผงแก้วเก่าเนื้อหนึกนุ่ม บ้าเนี่ยหาที่ไหนได้นะเอา ท่านว่าที่ไหนถูกที่ไหนดีท่านก็ว่าไปเถอะนะพรสงฆ์ไม่ว่าอะไรหรอกครับ พี่สุเทพนะจังหวัดนครราชสีมาเขาบอกไม่ต้องออกชื่อผมขออภัยนี่มาแล้วพระแบบนี้ดินี่เขาตีดิ เอาไปแล้วหลุดไปแล้วหนึ่งองค์นะผมแถมให้วัดเกตชโยไปให้อีกองค์นี่ แล้วก็พี่อะไรทางนู้นน่ะทางกรุงเทพนะ นะครับเนี่ยพระสวยโดยไม่เลิกองค์นี้เห็นเขาประมูลกันแบบนี้พิมพ์นี้ เนื้อนี้ ห้าล้านบาทไม่ได้คนที่ปูนประมูลหกล้านบาทได้เจ้าประคุณเอ้ย เนี่ยอยู่ที่พรสงฆ์ไม่กี่องค์แล้วครับเนี่ยดูเนื้อข้างหลังหน่อย ข้างหลังนี่หนึกเลยนะ ไอ้ไปลองแขวนเขาเดี๋ยวเดี๋ยวหนึกเป็นงาช้างเลยไม่ต้องห่วงนะ อันนี้นะ ใครจะจดต้องจ้องก็จ้องไปนะใครจดก็จดไปนะ คนที่ได้ไปแล้วก็โอเคนะว่ากันไปอ้าวอีกองค์หนึ่งมีสองสไตล์ <laughs> นะครับมีสององค์นะ องค์นี้จะมีตำหนินิดๆหน่อยๆอ่าว่ากันไป หมดแล้วก็หมดกันนะ แต่ผมเก็บไปให้ เอฟ ซี ผมแล้วล่ะคนละองค์ละองค์ละองค์ ขอบคุณพี่วิทย์วุฒิมะนาวนะโอ้โหส่งบรเพชรมาให้บานเลย นะผมก็แบ่งให้เพื่อนฝูงเขากินกัน แถวบ้านนี้ไม่ค่อยมีแถวบ้านนอกเนี่ยแถวบ้านกรุงเทพ ปทุมเนี่ยมันค่อยมี อ่าดูนะข้างหลังนะ หกล้านครับประมูลไป วันนี้พระสิบสองล้านเนี่ยพระสิบสองล้านวันนั้นใครโทรมาถามนะ ผม โทรมาผมเปิดไปไม่แพงหรอก เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาเอาเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าแล้ว พรสงฆ์ก็จัดให้ชมกันแบบนี้แหละครับ ของดีมีน้อยนะพี่นะเพื่อนนะ เออถูกใจก็คว้าไปเบอร์เดียวรักไปทองหมดเลยนะ บอกซะก่อนเออ เดี๋ยวจะว่าเออ ของเรามัน ทองรุ่นนี้เก่า ปีสองพันร้อยสี่ สองพันสี่ร้อยสี่เป็นสองพันห้าร้อยสี่นะ สองพันสี่ร้อยสี่อ้าวเนี่ย ท่านดูก็ปิดทองกันแล้วกันนะท่านดูเอานะ เนี่ยดูทองเนี่ยเอาดูเนี่ยดูเก่านะ ทองสมัยเก่าไปปั้นปั้นพระตะไบทองวันหลังนะรอก่อนนะ เออผมให้พี่เสน่ห์ไปหลายองค์พระตะไบทองขออภัยนะพี่เน่นะ พระตะไบทองนะ พี่เสน่ห์ได้ไปหลายองค์ เออหมดแล้วนะ เก็บไว้ดีนะพี่เน่นะ นครราชสีมาเหมือนกันนี่นี่นี่พี่สุเทพ ราชการใหญ่เหมือนกันเป็นราชการบอกโอ้โหพี่น้องพรสงฆ์อยากได้เหลือเกินเนื้อขาว แบ่งให้สักองค์แบ่งไปแล้วหลุดไปแล้วนะ ไปเราไม่เราไม่ว่ากัน ดูพระกันอย่างเดียววันนี้ไม่พูดอะไรแล้วนี่อ้าวนี่นี่นี่พิมพ์เนี่ยพระประธานใหญ่ เนี่ยเก่าแกงหนึกนุ่มเนี่ยนี่องค์นี้ นะจะหลุดไปกับใครผมไม่รู้นะได้ไปเนี่ยทำใส่ตลับทองเนี่ย มันเดินเดินโชว์ได้รอบเมืองอ่ะใครไม่ปิดทองได้อย่างท่านหรอก อ้าวรับประกันได้นะ สวยนะระดับเทพ อ่า ตั้งเขาตั้งใช้ยาให้มาถูกต้องแล้ว พี่พรสงฆ์ คนรวยพระ <laughs> ใครก็ตั้งมาวะ เราก็เลยมาสโลแกนให้ขึ้นมาเออดีเหมือนกันเว้ย เออพี่พรสงฆ์คนรวยพระอ่ะ เอฟ ซี ผมก็มีเนี่ยเยอะอยู่ อ้าว ผู้หญิงก็เยอะผู้หญิงก็ดูบานเลย ก็ให้ผมสอนธรรมะผมบอกโอ้โหสอนไม่เก่งหรอกว่ากูได้แต่พูด จำก็มาตายแล้วไปไหน อยู่ในร้อยวันทำบุญเจ็ดวันร้อยวันนี่จะได้รับอานิสงส์อะไรเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นนะ ไอ้ประเภทที่ว่าโอ้โห จะให้ไปอย่างนั้นอย่างนี้ฉันไม่รู้หรอกนะพี่นะเดี๋ยวจะว่าแหมฉัน เป็นฉันฟังพระเขามาอย่างนั้นเนี่ย พระเขาเล่ามา คนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็จะไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์ตั้งแต่เลี้ยงเยอะๆนะเขาว่างั้นทำบุญ หมาจรจัดแมวจรจัดอะไรเงี้ยตามวัดวาราม เขาว่าอีกแล้วนะพระเขาเทศนะเอานี่พิมพ์เกตบัวตูมนะ เอานี่ เอาพิมพ์เจดีย์เอาพิมพ์เจดีย์ เอาเนี่ย พิมพ์เส้นได้มีไหมเอามีเดี๋ยวจะจัดพิมพ์เส้นได้ให้ดูด้วย ใหญ่ได้ดีพิมพ์เจดีย์นะ นี่เขาเรียกว่าพระเนี่ยลุงรักปิดทองนะเจดีย์นะเจดีย์ใหญ่นะ เนื้อเป็นเห็นองค์แรกเกศบัวตูมเอานี่พิมพ์เกศเส้นได้นะเอานี่ แน่ใหญ่ได้ดีเอาดิจะว่าเออ ของเราไม่มีมีเดี๋ยวดู เอาเส้นได้อีกองค์หนึ่งด้วยให้ดูอีกองค์ด้วยเอานี่ให้ชมกันว่าเนี้ย ชมกันให้ตาแตกนะพระลุงรักปิดทองนะนี่ดูซะก่อนนะ เส้นได้ก็จะมีตรงเก้าแบบเก้าพิมพ์นะ เอาเดี๋ยวพิมพ์ปกโพไล่ไปตามตูดไปอีกองค์นะเป็นไงฮะ โอ้โหปกโพนี่สวยจังเลยใครบูชาไปองค์นะผม ทำทำบุญกับผมมาต้องเป็นหมื่นเอานี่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 ปกโพ ใบโพนี่เป็นแฉกแฉกเลยนะ อ้าว โอ้ได้ไปก็ไปทำบุญ เลี้ยงหมา เนี่ยในค่าอาหารสุนัขจรจัดทุจะมีอะไรเรา ไม่มีอะไรหรอกครับมีเท่านี้นะบองกงนะ พรสงฆ์ แล้วก็ที่เหลือก็จะไปสร้างนู่นพระสมเด็จโตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ร่วมกับวัดบางหลวงหัวป่าร้างเขา อยู่ข้างเว็บพอยต์นะ วัดเปรมคลองเปรมเนี่ยมาเขากำลังเห็นโครงสร้างอะไรเนี่ยนะเขาสร้างอยู่ตรงนั้นถ้าไปทำบุญตรงไหนกันนะ เออวัดระฆังโคสิตารามสองเขาไปทำบุญตรงนั้นเลยนะ สมเด็จโตหันหน้าไปที่วัดระฆังอยู่นะมีองค์เดียวที่จะสร้าง ไปไปไปลองไปทำบุญกัน ที่นั่นกันนะไม่ต้องมาทำกับผมนะ แต่นี่หมายความว่าใครเช่าพระบูชาพระผมผมก็จะตัดไว้ อย่างห้าพันผมก็ตัดไว้พันหนึ่ง เป็นค่าอาหารสุนัขจรจัด อ่า อ่ามีพี่ใจดีอยู่ท่านหนึ่งนะ อยู่นนทบุรีนะองค์นี้มาทีไรก็สี่ห้าหมื่นทุกทีเลย โอ้เดี๋ยวจะมาอีกแล้ว เอาเอาเนี่ยได้พระไปบูชาไปเก็บไว้นะให้ลูกให้หลาน แจกเพื่อนฝูงพนักงานโรงงานโอ้ยเขาดีใจตาย เพื่อนผมอยู่ พี่สุเทพจะลืมไปแล้วเนื้อขาวไปแล้วนะพระไปแล้วนะ เอาไปเมื่อวานผมส่งพระให้ตังมาเมื่อวานผมโอนพระไปแล้วนะ เมื่อเช้า นะไอ้บอกกันนะไม่รับคืนนะพี่นะเพื่อนนะ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเอาคืนอีกผมไม่คืนแล้วตังเอาคืนเหมือนกันแต่พระตังไม่คืนให้แล้วจ่ายตังหมดแล้ว ติทิธัญญาบอกกันแล้วนะนี่พิมพ์พระประธานใหญ่ งดงามระดับแชมป์โลกเลยลงรักปิดทองฮะท่านดูเอานะ วันนี้ ใครดูรายการตรงนี้ชื่นใจหาไว้แล้วปิดทองไม่เหมือนกันทักองค์เดียว หลายรูปแบบ เรียกว่าแหวกแนวของตลาดพระเลยก็แล้วกัน ราคาก็ไม่แพงอ้าวนั่นรักแดงด้วยเห็นปะเดี๋ยวนะดูแดงด้วยนะ มีที่ไหนอะ อ้าวใครจะว่าเก๊ว่าแท้ผมไม่รู้นะแต่ผมได้มาในยุครัชกาลที่สี่ที่ห้านะ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งให้มอบไปทางวัดมา วัดเขาสร้างเสร็จแล้วนู่นสองสามร้อยล้าน สร้างเสร็จแล้วชื่อเขาสลักไว้ที่วัดเลยอยากรู้ต้องมาพาต้องมาหาผมจะพาไปดู นะสลักไว้ที่วัดเลยนะ เบ็ดจากเหลือจากนั้นก็นี่แหละมานี่พรสงฆ์ก็เก็บพระนี่มาสามสิบสี่สิบปีแล้วสามสิบกว่าปีนะนะ เอาเนี่ยชมกันไปเรื่อย เหนื่อยก็หยุดชมนะเอาเดี๋ยว ของดีมีให้ชมน้อยอ่าน้อยน้อยองค์น้อยองค์ เอาเนี่ยของเราเนี่ย ครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรทุกความมุ่งมั่นปรารถนา ไม่ต่ำกว่าคนและจะไม่จนกว่าใคร ให้ร่ำให้รวยจะนะให้เป็นเจ้าคนนายคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหนียวชน เอานี่เดี๋ยวให้ดูองค์นี้สักองค์นะ ขอบคุณอาจารย์เชขอบคุณพี่สมนึกนะ แวะเวียนมาหาก็ได้พระดีขอบคุณพี่วุฒิมะนาวนะบรเพชร เออชอบพระอะไรมั่งผมก็ไม่รู้นะ จะจัดมาให้มั่งไม่ใช่แล้วแวะมาหาดิ มาหากันแล้วจะได้ไปนะ โอ้บรเพชรบัลลังก์เบลอเลยกิน เอามาทำอะไรกินพรสงฆ์เอาผมว่าหั่นหั่นแล้วก็ตากแดด อ่าแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็กินผสม มะขามเปียกน้ำผึ้งวันละเม็ดหรือว่าสามวันห้าวันเม็ดหนึ่งร่างกายจะสดชื่น อันนี้ข้างหลังนะสวยงามนะลงรับปิดทองนะ นี่ ขัวต้าโซซือหรือว่าสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโกจิตรามวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา ไม่ต่ำกว่าคนและจะไม่จนกว่าใครให้ร่ำให้รวยให้เป็นเจ้าคนนายคน เงินมากองทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับไม่ได้พูดเรื่องพระอะไรเลยวันนี้นะ พูดแต่เรื่อง พระไอ้นี่แหละชุดนี้แหละนะไม่ได้พูดเกี่ยวกับทางธรรมะเลย สาธุพรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยพูดนะสวัสดีครับ